สวัสดีค่ะนี่คือที่นี่ไทยพีบีเอสกับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะวันนี้ประกาศเป็นมติของชาวนาที่ร่วมชุมนุมกันนะคะจัดตั้งเครือข่ายชาวนาค่ะเป้าหมายสำคัญต้องการเดินหน้าทวงเงินคืนจากรัฐบาลในโครงการจำนำข้าวและจะดำเนินการฟ้องร้องรัฐบาลตามกฎหมายนะคะโดยสภาทนายความก็เตรียมที่จะเข้ามาดูแลในแง่กฎหมายให้กับชาวนาในเรื่องนี้อีกด้านหนึ่งชาวนาก็เตรียมที่จะเดินหน้าไปฝ่ายกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อที่จะยื่นเรื่องขอความเป็นธรรมไม่ว่าจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.รวมทั้งเตรียมที่จะยื่นฟ้องร้องต่อสำนักงานอัยการสูงสุดและกระทรวงยุติธรรมนะคะต้องการที่จะทวงเงินค่าจำนำข้าวคืนจากรัฐบาลค่ะ ภาพที่ผ่านมาตลอด หก วันนะคะได้เห็นภาพของชาวนาที่เคลื่อนไหวจากหลายๆจังหวัดมาปักหลักกันที่พื้นที่กรุงเทพมหานครและได้เห็นการเคลื่อนไหวของชาวนาไปตามพื้นที่ต่างๆเพื่อร้องเรียนขอความเป็นธรรม ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก็อาจจะได้เห็นภาพของชาวนาที่เคลื่อนไหวในบางเรื่องนะคะแต่ว่าครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นการรวมตัวกันและเดินหน้าจัดสรรแบ่งงานกันทำจริงๆค่ะเพื่อส่งเสียงสะท้อนเรียกร้องถึงความเดือดร้อนของตนเองจากปัญหาที่ยังไม่ได้ค่าจำนำข้าวจากรัฐบาลซึ่งก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าการชุมนุมรวมตัวกันของชาวนาในครั้งนี้จะยืดเยื้อไปอีกนานเท่าไหร่ค่ะ ติดตามรายงานจากคุณพิมพิมลปัญญานะค่ะ
ผ้าขาวม้าที่มีลายมือชื่อของแกนนำชาวนาเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าชาวนาคนนี้ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ดูแลสิ่งของที่ได้รับบริจาคมา เป็นแนวทางหนึ่งที่ใช้แก้ปัญหาหลังจากวันแรกๆของการชุมนุมถูกผู้บริจาคบางส่วนกล่าวหาว่าชาวนานำสิ่งของกลับบ้านเป็นจำนวนมาก
ทางโซเชียลมีเดียต่างเฟซบุ๊กต่างๆก็ลงโจมตีเราตลอดว่ามี ของเข้ามาบริจาคแล้วไปให้คนอื่น ซึ่งเราก็พยายามสื่อสารว่าชาวนาไม่เหมือนคนอื่น ไม่ยอมนอนค้างหรอก เพราะฉะนั้นจะกลับบ้านเราก็จะมีของให้กลับบ้านไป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 ใช้ไปกินที่บ้านเพราะของที่บริจาคมันเยอะนะเราก็จะให้แบ่งไปจัดการไปนะซึ่งก็พยายาม แก้สื่อไปเลยว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปให้ใครให้ชาวนานั่นแหละถึงแม้ชาวนาส่วนหนึ่งไม่ค้างเนี่ยเพราะเขามีปัญหาเรื่องต้องดูแลบ้านนะครับเราก็พยายามจะแก้ไขปัญหาทุกวันครับ
แม้แกนนำชาวนายอมรับว่าก่อนหน้านี้มีโอกาสศึกษาวิธีบริหารจัดการการชุมนุมจากการชุมนุมอื่นๆมาบ้าง แต่เนื่องจากมีชาวนามาจากหลากหลายพื้นที่ทั้งแบบเป็นกลุ่มก้อนที่มีผู้นำแต่บางส่วนเข้ามาร่วมชุมนุมด้วยตัวเองทำให้เกิดปัญหาช่วงแรกหลายด้าน ส่วนการดูแลรักษาความปลอดภัยตำรวจภูธรนนทบุรีส่งกำลังมาหนึ่งกองร้อยประจำการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและมีกองพลทหารราบที่ เก้า ค่ายสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรีส่งทหารมาดูแลด้านการพยาบาลและการทำมวลชน แต่ในที่สุดชาวนาก็ตั้งการ์ดอาสาของตัวเองเพื่อคัดกรองคนผ่านเข้าออกป้องกันผู้ไม่หวังดีมาก่อเหตุ
พอกลางคืนเนี่ยเราจะปิดประตูแล้วไม่ไม่ให้คนแปลกหน้าเข้ามาแล้ว ซึ่งปัญหาที่ผ่านมาคือเราไม่รู้ใครเราเปิดเข้ารับตลอดของบริจาคมียันเที่ยงคืน นะบางทีมาสี่ห้าทุ่มมีน้ำเต้าหู้ร้อนๆมาเลยมาตอนแรกเราพอจะไม่ให้เข้าก็เราก็เขาจะมาบริจาคเราก็ต้องให้เขาเข้าเราก็พยายามสกรีนแล้วก็มีคนแปลกๆเข้ามาเยอะมามาเพื่อโจมตีเราอะไรแล้วก็มีเราก็ต้องอดทนอดทน เราก็พยายามหาว่าชาวนาปลอมคำว่าชาวนาปลอมจะเจอทุกวัน เราก็พยายามจะแก้ไขว่าเนี่ยชาวนาเขาจริงๆนะแต่ผู้บริหารหลายคนอาจจะไม่ได้เป็นชาวนาอาจจะเป็นเจ้าของรถเกี่ยวจะเป็นอะไรพวกเนี้ยเขาก็มีใจมาช่วยเพราะส่วนหนึ่งเขามาทวงหนี้กับชาวนา นะทีมรถเกี่ยวหลายคนเขาก็ เนื่องจากเขามีทุนมีกำลังคนผมก็บอกเอามาเถอะเราอย่าไปคิดมากเพราะท่านก็มาทวงหนี้เหมือนกันนะก็มาช่วยกัน
ขณะที่เงินบริจาคจะเปิดเป็นบัญชีกระแสรายวันโดยมีกรรมการ สามถึงห้า คนเป็นผู้รับผิดชอบ และขณะนี้จัดเวรยามดูแลสิ่งของและคนหมุนเวียนกันแต่ละจังหวัด และจัดแกนนำหลักดูแลเวทีปราศัยรวมทั้งดูแลจำนวนคนมาร่วมชุมนุมแต่ละช่วงเวลาที่จะมีไม่มากเพราะชาวนาส่วนใหญ่ต้องกลับไปดูแลครอบครัวและทำมาหาเลี้ยงชีพ
สังเกตส่วนใหญ่ชุมนุมเนี่ยผู้หญิงเยอะ เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้หญิง เพราะผู้หญิงเนี่ยเขาส่วนใหญ่เนี่ยเขาเขาเขาบอกว่ากลางวันเขาไม่มีงานอยู่แล้ว แต่เช้าเนี่ยเขาต้องขอไปทำกับข้าวทำอะไรให้ครอบครัวแล้วก็มาได้กลางคืนเนี่ยต้องกลับไปนอนเพราะว่าเช้ามืดเขาต้องทำกับข้าวแบบเนี้ยส่งลูกส่งหลานเรียนเงี้ย แต่ว่าตอนเนี้ยมันมันจะดีขึ้นตอนที่ว่าเราบริหารจัดการว่าแต่ละจังหวัดก็ต้องอาสามานอนกันผลัดเปลี่ยนกันมานอน
ไปกลับเพราะเรามีลูกเล็กที่บ้านแล้วแล้วเราไม่มีคนอยู่พอลูกกลับมาจากโรงเรียนเนี่ย เราต้องให้ลูกล็อกบ้านหมดแต่เราต้องเนี่ยเรามาเนี่ย แต่ว่าลูกก็ว่างรออยู่ที่บ้านกลับไปถามว่าแม่ แม่จะได้ค่าข้าวเมื่อไหร่ ลูกไม่มีกระโปรงจะนุ่งกันอยู่แล้ว เรื่องจริงๆ
แต่อย่างแต่อย่างคืนนี้นี่ค้างที่นี่หรือว่ากลับบ้านคะ
แต่พี่ว่าจะดูก่อนพี่ก็จะอยู่เงี้ยมาชุดเดียว อยู่มันแบบนี้แหละ
แม้การจัดการเวทีชุมนุมยังขลุกขลักอยู่บ้างแต่การคุมคนเคลื่อนขบวนไปตามจุดต่างๆเมื่อวานนี้เป็นที่น่าพอใจเพราะแต่ละจังหวัดสามารถบริหารจัดการตัวเองได้ดี ปรากฏการณ์ชาวนามารวมกลุ่มกันโดยมีจุดร่วมเดียวกันคือการทวงเงินรับจำนำข้าวที่รัฐบาลค้างจ่ายให้กับพวกเขากำลังทำให้เกิดแนวคิดการตั้งเครือข่ายชาวนาแห่งประเทศไทยที่จะมีตัวแทนจากทุกภูมิภาคเป้าหมายแรกคือการทวงหนี้จากรัฐบาลหลังจากองค์กรชาวนาที่มีอยู่เดิมไม่เป็นเอกภาพและไม่สามารถพึ่งพิงได้ พิมพิมลปัญญานะ ThaiPBS รายงาน